กราบนมัสการพระคุณเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงณสถานที่แห่งนี้ และขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานทอดเทียนรวมในวันนี้ สำหรับพวกดิฉันสรภัญญ์จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายธนัทมาตราท่านกำนันตำบลลาดพัฒนา และก็ได้รับการสนับสนุนจากนายปรีชาแก้วลี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดพัฒนา สำหรับสรภัญญ์พวกดิฉันในนามของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีรายชื่อดังนี้ คนที่หนึ่งนส.ลำดวนคำมี คนที่สองนส.คชพักกองเพชร คนที่สามนส.แสงจันทร์ชัยศรีรักษ์ คนที่สี่นส.เดือนฉายโพนาง และสำหรับคนสุดท้าย นางสาววิไลวรรณทศพานนท์ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าคอหมู่ 14 ตำบลลาดพัฒนา ขอกราบสวัสดีค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธผู้สูงสุดในโลกา บูชาคุณพระธรรมผู้ชี้นำคำสั่งสอน บูชาคุณพระสงฆ์เพื่อดำรงศาสนา บูชา บิดามารดาที่เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชา ครูอาจารย์ที่บันดาลวิชาให้ ถวยไทยเทพเทวา ทั้งอินทราบนสวรรค์ พร้อมทั้งแม่ธรณีขอช่วยชี้ในคำสอน ขับร้องให้เลื่อนไหลจงตั้งใจ กันด้วยเถิด
78,754 บาทพี่น้อง ยอดเงิน 78,754 บาทนะครับ
พวกดิฉันจะบอกข่าวถึงเรื่องราวที่ควรระวัง อย่าบ้า จะบอกนั้นให้ระวังกันทุกคน เยาวชนคนรุ่นใหม่ มาร่วมใจเล่นกีฬา อย่าหลงเลยอย่าบาเสียเวลา เราเรียน ขอเตือนจงห่างไกลมาช่วยไทยพัฒนา ประเทศจะก้าวหน้ารักยาบ้าให้หมดไป ทุกคนในเมืองไทยมาร่วมใจไม่เหลือคน เมืองเราจะอุดมสมเป็นเมืองศรีวิไล เสียไป ก็ไม่ดี ชีวิต นจะสโล เตือนไว้ทุกทุกคนให้เลิกลงกันเถิดนา กัญชาเฮโรอีนมอร์ฟีนนั้นมันไม่ดี ยาอีเหล้าบุหรี่ล้วนไม่ดีต่อร่างกาย ความตายไกลถึงตัวถ้าเมามัวและพัวพัน โอเค เก้ามูนันการพนันอย่าทดลอง ตัวเราจะมุนมองถ้าไปลองกับสิ่งไม่ดี ทำชั่วมัวราคี คดีไม่รู้ไหว หยุดเสพและหยุดหายช่วยทำลายกับทางการ ประสานทุกหมู่บ้านรวมต่อต้านกันให้ดี ภัยมืดมีทุกที่ไปไหนที่ระวังตัว ถ้าเมาและยังมัวก็จะชั่วไม่สิ้นสุด จุดจบคือความตายหรือก็มาติดตาราง เลิกโลกเสียทุกอย่างจงระวังและหันมา เล่นกีฬาวันละนิดทำให้จิตนั้นชื่นบาน เล่นกีฬา พาแจ่มใสและต้านภัยยาบ้าเอ่ย
เอาพอดีสรภัญญ์จบขอแจ้งอีกหน่อยนะครับ
ยังไม่จบค่ะ
ยอดเงินผิด
ยังไม่จบค่ะ
เป็นเงินสดนะคณะกรรมการนะประมาณ6คนอยู่นี่ ยอดเงิน 77,620 บาทนะครับเพื่อนำ
ปวงข้า ลากา บาน
620
ทุกทุกท่านผู้มีคุณ การร้องก็ไพบูลย์ ถวายคุณท่านอาจารย์ การร้องอวสาน ยุติการขอ ลาลง ขอให้ ปวงคานี้ จงสุขีทุกท่านเถิด
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเชิญลงเวทีแล้วก็มาหน้า นะ